สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำลูกชิ้นไส้กรอกชุบแป้งทอดกันนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตที่ขายหน้าโรงเรียนหรือว่าตามตลาดนัดกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แป้งกรอบนานนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเราต้องล้างลูกชิ้นล้างไส้กรอกก่อนนะคะเราล้างลูกชิ้นกับไส้กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเสียบไม้กันนะคะเสียบลูกชิ้นก็ไม่ต้องติดกันมากนะคะ ห่างกันนิดนึง เพราะเวลาชุบแป้งจะได้ดูเยอะๆค่ะ นี่เราใช้ลูกชิ้นลูกเล็กนะคะ ใครจะขายลูกละบาทก็ได้ค่ะ กำไรดีเลยค่ะเราไม่ต้องซับน้ำอะไรเลยนะคะ พอเสียบไม้เสร็จแล้วพักไปทำแป้ง น้ำเขาก็จะแห้งจากลูกชิ้นไปเองเลยค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เราไปทำแป้งกันก่อนค่ะใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชา พริกไทย หนึ่งช้อนชาใช้เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำเย็นจัดค่ะ หนึ่งร้อยสิบ กรัม ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ ห้าสิบ กรัม เราผสมให้ได้เนื้อเนียนเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ได้แป้งเนื้อเนียนแล้ว เราก็จะใส่สีผสมอาหารนะคะ สีส้มแดงค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน สีนี้ใครชอบสีเข้มมากก็ใส่เพิ่มไปได้อีกนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็มาทอดลูกชิ้นกันค่ะ ตั้งไฟให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็เบาเป็นไฟกลาง อย่าให้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่กรอบใครต้องการให้แป้งหนามาก ก็มาชุบซ้ำสองได้นะคะ คือทอดครั้งแรกไปแล้ว แล้วก็ไปชุบแป้งอีกทีค่ะ แล้วก็มาทอดซ้ำอีกทีจะได้แป้งเนื้อหนานะคะเรามาทอดไส้กรอกกันบ้างค่ะ เอาไส้กรอกไปชุบแป้งก่อนนะคะ แล้วก็มาลงทอดเลยค่ะทอดได้ประมาณนี้ก็เอาขึ้นเลยนะคะ ไปชุบแป้งซ้ำสองค่ะ เพื่อต้องการให้แป้งเขาหนาขึ้นชุบเสร็จแล้วมาลงทอดเลยค่ะสูตรนี้จะทำให้แป้งกรอบนานนะคะเสร็จแล้วค่ะ เราลองมาชิมความกรอบกันนะคะ อืม อร่อยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ